ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กันในงานนะคะ Mobile Expo Showcase 2012 นะคะ กับบูธของ Acer นะคะ Explore Beyond Limit นั่นเอง ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่บอกว่าอยากจะได้ tablet หรือว่าสมาร์ทโฟนนะคะ ก็มาดูกันได้เลยนะที่บูธของ Acer นะคะ ตอนนี้เรามีเปิดตัวด้วยกับสมาร์ทโฟนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดสมาร์ทโฟนเลยกับ cloundmobile s500 นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากมาสัมผัสแล้วก็จับจองนะคะ ก็มาในงานนี้ได้เลยวันที่ 4-7 นะคะ
จะมีตัว a701 นะครับ ตัวนี้ความละเอียดหน้าจอเป็น Full HD
หน้าจอละเอียดสุดเลยใช่ไหมฮะ
แล้ว เรียกสุดในตลาดแล้วก็ในเรื่องของตัวราคานี้ 16,900 จะเป็น Wi-Fi 3G แล้วก็ความจุ 32 กิก
ถ้าเป็น A700 ปกติเนี่ยจะเป็น Wi-Fi อย่างเดียวใช่ไหมฮะครับ
Wi-Fi อย่างเดียวอะ32 กิกเหมือนกัน แล้วก็ตัวรองรับหน้าจอก็คือเป็น Full HD เหมือนกัน ต่อ HDMI ต่อ External เป็น SD card 32 กิกนี้ได้เหมือนกัน
A700 เนี่ยได้ข่าวว่าของแถมเยอะมากเลยใช่ไหมฮะ
ได้ครับ เราจะมีเซตตั้งแต่ตัวชุดลำโพง external มา แล้วก็จะเป็นชุดซิปที่มีสาย HDMI มี stylus เป็นหูฟัง แล้วก็ตัวชุดขาตั้งเครื่องพวกนี้จะมีให้ครบเลย คือโดยปกตินอกงานเราจะไม่มีชุดนี้ให้ แต่ในงานนี้เราจะมีชุดนี้มาแถมให้ทั้งหมด
ก็เรียกว่าซื้อในงานเนี่ยได้อุปกรณ์เสริมไปครบเลยนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชาว Acer นะคะ บอกว่าอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็เข้าไปได้เลยที่ acerspace.com นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย